คืออย่างน้อยเนี่ยคือไอเดียที่ผมจะให้ก่อนเลยนะ ไม่ได้อะไรเลยขี้หมูขี้หมาไร่ละหมื่น ขี้หมูขี้หมาไร่ละหมื่นคือเราขายลำแต่เราไม่ต้องยุ่งนะ
ใช่
ไม่ต้องยุ่งนะฟังดีๆนะไม่ต้องยุ่งคือมาตัดเอาเลยเองจะชอบลำโตขนาดไหนเองตัดเอาเลย ทำอะไรทุกอย่างเนี่ยมันต้องลงทุนถ้าเกิดชาวสวนเราไม่มีการ ละเอียดละออนะมันหมดละหมดไปกับเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้นหมดเลยแต่นี่ผมดูแล้วแต่ก่อนนี่มานี่อีกเรื่องหนึ่ง ชีวิตของคนทำยางไม่เห็นอย่างนี้ผมยังไม่เอาเลยคืออะไรผมเห็นตื่นตีหนึ่งตีสองกว่าจะได้เลิกจริงๆผมเห็นพี่นี่นะ3 โมงเช้าก็มี4 โมงเช้าก็มีหรือบางที5 โมงเช้าก็มี
ใช่
ใช่หรือไม่
ใช่
ใช่
แล้วไม่สุขภาพร่างกายไม่แย่เหรอเนี่ยอายุขนาดนี้แล้วเนี่ย
มันชินแล้วไง
เหรอ
ไม่ใช่สี่นี่นะ
ฮะ
ตื่น4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะแต่ก่อนอ่ะ
เมื่อก่อนอ่ะ เมื่อก่อนผมตื่น4
โอ้โห
ทุ่ม
เสร็จ3 โมงเย็นอ่ะ
เสร็จ3 โมงเย็นผมถึงได้เลิกทำอ่ะ
โอ้โหตายเลยอย่างนี้ไม่ตายเลยเนี่ย
ยังไม่ตายยังไม่ตาย ยังอยู่
ยังอยู่ดิ
ผมไม่เอานี่คนนี้ยิ่งแล้วเลยเขาเคยทำงานกะเนี่ยเขาหนีเลยคนนี้เขาบอกผมว่าถ้าเมื่อไรทำกะไม่เอามันก็เลือกได้มันก็ดีสำคัญบางคนมันมีที่อยู่แล้วเรามีของอยู่แล้วมันนี่
แต่ก่อนน่ะตื่น4 ทุ่ม เสร็จตอนนั้นทำแผ่นนะ
เนี่ยตรงนี้ตัด3
เสร็จ
คนนะ
โอ้โห
ตอนนั้นตัดสามตรงนี้ 20 ไร่ 21 ไร่
ตรงนี้เนี่ยปลาที่ปลายางขึ้นใหม่ๆเนี่ยผมมาตัดตรงนี้25 ไร่
25 21 เนี่ย
โอ้โห
25 ไร่
20 กว่าไร่เนี่ยตรงเนี้ย
25 ไร่
เราตัดเสร็จแล้วเราก็ไปตัดแปลงนู่นอีก
ตัดเสร็จแล้วก็จ้างคนมาหยอด
โคตรของความขยันเลย
แล้วก็ไปตัดตรงนู้น
ทำแผ่นวันละ100 กว่าแผ่นน่ะ
ทำแผ่นวันละ 100 กว่าแผ่น
แล้วเฉลี่ยอ้าวผมอยากรู้ว่าพี่ได้เท่าไหร่ ถ้าทำเหนื่อยขนาดนี้ได้วันหนึ่งประมาณต่อคนคิดเป็นต่อคนก่อนคนละพันถึงไหม
ได้
ได้คนละพัน
โอ้ทำไมก็รายได้ดีนี่
ดีตอนนั้นยางแพง
ก็ถึงยกบ้านได้ไง
ก็ถึงได้ยกบ้านเนี่ย
เว้ยเดี๋ยวนี้ไม่ถึงแล้วขยันเต็มที่นี่ก็ 500 600
โอ้ ก่ อนยางมันกิโลละ150
ใช่
180แล้วตอนนี้ยางแผ่นโลแค่70 บาท
โอ้หายไปเท่าตัวเอาง่ายๆ
ใช่
คร่าวๆนะหายไปเท่าตัว
แต่ก่อนขี้ยางก้อนนี่กิโลละ50โล50เรามาตอนนี้เหลือ25 บาทปีที่แล้ว19 บาท18 บาท
โอ้ก้อนถ้วยที่เขาทำกันอ่ะ
ก็ยังกันก่อนอยู่ในถ้วย
เดี๋ยวนี้มันก็เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้เบื้องง่าย
ใช่
อ้าวทีนี้ก็คือนี่ก็คือสรุปว่าไผ่ก็คือความหวังใหม่ของคนที่คิดต่างนี่คือคนคิดต่างอะเนี่ย
เดี๋ยวพอถ้าผมถึงขนาดว่าขายพันธุ์ไม่ได้ผมขายลำผมก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะว่าไผ่ไม่ต้องยุ่งก็มาเลยใส่ปุ๋ยอย่างเดียว
ปล่อยลำ นี่แต่ยังไงมันต้องสู้อยู่แล้วมันไม่ขายพันธุ์อะไรก็ต้องทำทุกอย่างแหละมันถึงจะเป็นรายได้เข้าไปแต่หมายความว่าคืออย่างน้อยเนี่ยคือไอเดียที่ผมจะให้ก่อนเลยนะ
ใช่
ไม่ได้อะไรเลยขี้หมูขี้หมาไร่ละหมื่น ขี้หมูขี้หมาไร่ละหมื่นคือเราขายลำแต่เราไม่ต้องยุ่งนะ
ใช่
ไม่ต้องยุ่งนะฟังดีๆนะไม่ต้องยุ่งคือมาตัดเอาเลยเองจะชอบลำโตขนาดไหนเองตัดเอาเลยนะสมมุติว่าเราแบบโดนกดราคามากๆเลยเอา30 บาทพอ แต่อย่างเงี้ยลองดูสมมุติว่าไร่หนึ่งตกประมาณ160ต้นเนี้ยก็ลองไปคำนวณดูแล้วอย่างนี้นะทางนี้น่าจะจำได้1 ปีแรกเนี่ยนะลำโตๆที่พร้อมจะตัดได้เนี่ยกี่ต้นต่อกอจำได้ไหม
5 ถึง 7
ถูก5 ถึง 7ผมอ่ะความคิดผมนะผมจำมาแม่นเพราะแปลงผมมันแรง2ครับ ฟังผมดีๆนะแปลงผมแรงนะได้2ครับแต่นี่เขาได้5ก็มี7ก็มีปีแรกนะแต่ปีนี้เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันต่อได้เท่าไหร่แต่ผมดูแล้วเกิน10ใช่หรือไม่เกิน10ต่อกอ
บางกอมันก็
เกิน10แต่ผมเอาตี10แล้วกันตีเฉลี่ย10
ใช่บางกอมันก็มีบางกอก็ได้10 บางกอก็ไม่ได้เฉลี่ย
ไม่เราเฉลี่ยหมายความว่าทั้งหมดเนี่ยนะพอหลังจากเราปลูกไปเนี่ย754กอเนี่ยถ้ามันคิดเขาเรียกดีดลูกคิดลางแก้ววาดวิมานในอากาศ เราจะได้ทั้งหมด 7,540 ลำ สมมติว่าลำละ30ล่ะ เราออกแรงถ้าเราไม่ออกแรงให้โดนตดราคาเขามาตัดเองเอา20 บาทล่ะ เบาๆไงเบาๆแล้วเราก็มาสามารถมาทำแบบ ชิดได้อะไรได้แล้วเราก็ขายตอนนี้ยังไงมันก็เป็นโอกาสอยู่ณวันนี้นะแต่อนาคตให้ไม่แน่เกิดโอ้แต่สำรางแกรวยมีหมาที่บ้านเลี่ยมฟันทองหมดเลยเพราะรวยมากไม่รู้จะเอาเงินไปไหนอันนี้พูดเพ้อ <laughs> นะคนแถวนี้ก็ตื่นหมดเลยพอตื่นหมดเลยเอาอย่างตาสำราญมั่งทีนี้มีคู่แข่งแล้วแต่สำราญขาย30ใช่ไหมฉันขาย20ก็พอ อ้าวบ้านนี้ขาย20ใช่ไหมบ้านนี้บอกฉันเอา15ก็พอ มันจะค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลงในวัฏจักรเป็นแบบนี้ใช่ไหมแต่วันนั้นแล้วก็ปล่อยไปเราก็ เขาเรียกว่าไม่ต้องยุ่งมากอันนี้เป็นอนาคต เป็นเรื่องที่มันไม่ใช่เป็นเรื่องเวอร์นะเป็นเรื่องความจริงอันนี้ก็เป็นอนาคตที่เราจะวางแผนเนาะมียางเดิมอยู่บางคนเขาจะจกยางออกใช่ไหม
ใช่ครับใช่
แต่ทำไมพี่ไม่จกออกมันมีปัญหาไหมทำไมถึงไม่จก
ก็ ยางพันเนี่ยปีเดียวมันก็ผุแล้ว
อ๋อเราไม่จำเป็นต้องเสียเงิน
ก็ ใช่ไม่จำเป็น
อันนี้อะไร IM 600หรืออะไร
มันเขาเรียกอะไร 235
PB อ๋อ PB 235โอเค235ก็พี่กล่าวว่าไม่ต้องเสียเงินดีกว่าปล่อยเลย
ไม่ใช่ฮะ ใช่ใช่
ซึ่งไอ้แปลงเก่าก็
ก็ปล่อยเหมือนกันไม่ได้ขุด
ปล่อยเหมือนกันไม่ต้องไปเสียเงินจกนะ
ใช่ใช่
ทีนี้วิธีการเมื่อกี้พี่พูดไปแล้วยังไม่ได้ลงรายละเอียดลึกให้เห็นก็คือเขาจะปลูกคร่อมเห็นไหมครับเอาตอยางอยู่ตรงกลางเห็นไหม ตรงนี้เป็นเรื่องที่สำหรับคนที่ทำยางอยู่เกิดไม่อยากและไม่อยากเอาแล้วต้องแนะนำให้ทำแบบนี้เห็นไหมคล่อมนี่โทษนะผมใช้เท้านี่เห็นไหมนี่ตอยางอยู่นี่ตอยางอยู่นี่ และทีนี้ก็จะเป็นไผ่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  อันนี้ก็คือวิธีที่ดีมากโอเคไป เข้าใจแล้ว ที่เขามีกันอยู่เนี่ยนะเห็นไหมแม่สวยจังเลยแม่400,000เลยเนี่ย นึกว่าสัก50,000จะซื้อสักไร่หนึ่ง โอ้โหที่แถวนี้มันสวยเนาะแล้วก็ทำดูเนี่ยโอเคอันนี้คอนเทนต์คือแปลง
ไปดูที่พุทธนะ
ซางหม่นแปลงใหม่6 ไร่นะโอเคลุงกลมฝากกดไลค์กดแชร์ให้รู้จักข้อมูลอันนี้เจ้าของครับ บอกไว้บอกมือครับบอกเบอร์หน่อยเผื่อใครก็จะติดต่อ เบอร์
081-295-7536
มีพันขายด้วยนะมีพันทางมูลขายด้วยเผื่อเขาอยากจะมาติดต่ออะไรก็ละแวกนี้ก็วิ่งมาดูที่นี่เองเลยโอเคครับขอบพระคุณครับ
ใช่
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ